สำบายดีครับพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของเสียงวิหคเลย อันนี้เป็นเอฟซี เป็นคลิปนี้สำหรับผู้ที่ฮักผู้ที่แพงหมอลำเสียงวิหค ผู้ที่คอยลุ้นคอยติดตามว่าหมอลำเสียงวิหคปีนี้กระแสเป็นจั่งใดแน่นอ คลิปนี้นี่คือสบายใจได้เลยพี่น้อง ดีใจนำ ดีใจนำแฮงคัก พอได้เห็นโพสต์ของบอสนกพ่อจ๋า โพสต์ในเพจพงศกรแสนปากดี เพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดพี่น้อง ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของพ่อจ๋า ของหมอลำเสียงวิหค นับตั้งแต่ได้รับเอาลูกสาวน้อยลูกจ๋าเข้ามา เสียงวิหคมีแต่ปังปังปัง น้องเป็นผู้นำโชคให้วงอีหลี นับตั้งแต่เอาอีหล่าน้อยเข้ามา สังเกตจากการไปทัวร์ กทม. กระแสดีแฮง ผลจากกระแสดีนี่ล่ะพี่น้อง จั่งเกิดคำนี้ จั่งเกิดโพสต์นี้จากพ่อจ๋าขึ้นมา พ่อจ๋าโพสต์ว่าจั่งใด ยิ้มย้วยๆ เอฟซีทุกคน โพสต์นี้โพสต์ตั้งแต่ 12 ชั่วโมงที่แล้ว ยอดไลค์เป็นพัน ยอดคอมเมนต์ 700 กว่า พี่น้อง แค่ 12 ชั่วโมง มีแต่คนยินดีนำ โพสต์ว่าจั่งใดวะติ ป๊าด มื้อนี้งานวงใหญ่ ลำซิ่งรถแห่เข้ารัวคัก แม่ใหญ่นุสายใหม่ จั่งใดจั่งให้ข้อยลำซิ่งยามมื้อเช้า รถแห่ยามบ่าย ลำหมู่ยามมื้อแลง ยามเย็น ลำหมู่เย็น <laughs> หมายถึงยามมื้อแลง ลำหมู่ยามมื้อแลง ไว้ชีวิตหนูด้วย ปีนี้ปีหน้างานปังคัก ขอบคุณเจ้าภาพครับ มีเอฟซีเข้ามาคอมเมนต์หลาย คือมีแต่คนฮักคนแพง พอเห็นความปัง ความมีงานเข้า เอฟซีทุกคนแสดงความยินดีอย่างคักพี่น้อง เอฟซีที่รัก และหวังดีต่อหมอลำเสียงวิหค ต่อพ่อจ๋าอีหล่าน้อย ต่อทุกคนในเสียงวิหค งานอีหยังเข้าก็ซ่าง สิมีแต่ความยินดี เพราะว่าลุ้นอยู่แล้วว่าปีนี้งานกี่ เดือนนี้มีงานหลายบ่ เดือนหน้ามีงานหลายบ่ นี่คือเอฟซีที่คอยติดตาม ถ้าว่าเบิ่งว่าคอมเมนต์ว่าจั่งใดแหน่พี่น้อง มีแต่คอมเมนต์ดีๆ พี่น้องจ๋า คอมเมนต์แรกบอกว่า ดีนำ ยินดีนำลูกๆ ขอให้ปังๆ และปังขึ้นเรื่อยๆ นะคะ อีกหนึ่งค่ะ ยินดีนำเด้อครับ ขอให้ปังๆ ตลอดไปเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ปังๆ พ่อจ๋าลูกจ๋า ปีนี้เป็นปีทองของเสียงวิหค คุณย่ายกมาบางอันเนาะค่ะเนาะ อีกสักน้อยค่ะ ยินดีและดีใจด้วยนะคะพ่อจ๋า ขอให้ปังๆ ทั้งปีและตลอดไปนะครับ มีแต่คนยินดีพี่น้อง ยินดีนำเด้อเสียงวิหค ปังปังปัง ยินดีด้วยค่ะพ่อจ๋า ยินดีด้วยครับ ขอให้มีงาน อีโมจิหัวใจ อีโมจิตารูปหัวใจ ขอให้มีงานทุกวันทุกปีทุกเดือนตลอดไปครับ และอันนี้ก็มีอีกครับ ขอให้ลูกชายของแม่เฮงๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คือ จะเป็นด้วยผลบุญที่พ่อจ๋าสร้าง หรือว่าความพ่อลูกบุญหนุนนำนำกัน นับตั้งแต่รับเอาอีหล่าน้อยเข้ามา เสียงวิหค มีแต่ปังขึ้นหน้าพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นทุกทาง คุณย่าสังเกตเบิ่งทุกเรื่อง อาจจะมีเรื่องกระจ้องกระแจงเข้ามาตามประสาชีวิตของมนุษย์ หรือวัฏจักรของหมอลำ แต่ที่แน่ๆ ก็คือไปได้ด้วยดี อาจจะโน่นนี่นั่น ส่วนมากบ่ค่อยมีดราม่า พ่อจ๋าออกมาว่า ตั้งแต่เอาอีหล่าน้อยเข้ามานี่ ไม่ค่อยมีดราม่า บ่ค่อยมีด้านลบเข้ามา ด้วยความน่ารักของอีหล่าน้อย ด้วยความสามารถของลูกสาว ด้วยความแข็งแกร่งของอีหล่า สู้ไปนำพ่อ เคียงข้างไปนำพ่อ คุณย่าคิดว่า ทุกคนก็ แต่ว่าทุกคนในองค์กรเพิ่นก็เป็นองค์กรที่แข็งแกร่งแหละพี่น้อง เป็นองค์กรที่แข็งแรง นักร้องทุกคน นักแสดงทุกคนแสดงได้ดี ร้องเสียงดี องค์ประกอบทุกอย่างครบ ไม่ว่าเป็นแสงสีเสียง บ่ว่าสิเป็นฉาก เป็นหน้าเวที เป็นด้านแสงสีเสียงนี่แหละสำคัญ คือไฟสวย ความสวย ความงามหน้าเวทีก็ครบ โชว์ก็สวย โชว์นี่ก็โชว์อย่างอลังการ แล้วก็ที่แน่ๆ คือได้อีหล่าน้อยเข้ามาเสริมทัพ ก็เลยเป็นแรงผลักดันให้หมอลำเสียงวิหคปีนี้ เป็นปีที่ แต่ก่อนเขาเจ้าว่าเป็นม้ามืด เดี๋ยวนี้ไม่ม้ามืดแล้วเด้อค่ะเด้อ เป็นม้าที่กำลังแล่นสิเข้าไปเข้าวิน ใกล้จะเข้าวิน หรือไม่ก็เข้าวินไปแล้ว ใกล้จะเข้าวินหรือไม่ก็เข้าวินไปแล้ว ถ้าสิเว้าว่าเข้าวินไปหลาย เพิ่นก็มีคณะที่นำหน้าอยู่ แต่คณะของเสียงวิหคก็บ่ได้น้อยหน้าเลยพี่น้อง บ่กล้าเว้าดอกว่าเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก็เป็นอันดับต้นๆ เป็นอันดับที่เว้าได้เต็มปากเต็มคำว่ากระแสแรงคือกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความพยายาม ความบริหารของพ่อจ๋า ความเก่งของผู้บริหารเพิ่น หรือว่าเป็นบุญหนุนนำกับอีหล่าน้อย หรือว่าเป็นทั้งคู่ แต่คุณย่าถือว่าเป็นทั้งคู่ก็แล้วกัน ถ้ามีแต่อีหล่าน้อย แต่ผู้บริหารเขาเจ้าบ่เก่งทางด้านบริหาร ก็บ่สามารถสิไปเอาเองได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้หมายถึงบุญสัมพันธ์ แล้วก็ทุกอย่าง ทุกอย่างสิเข้ามาแล้ว ทุกอย่างกำลังจะไปได้ด้วยดี แฮงคัก คือกำลังจะเหินฟ้าขึ้นสู่เวหา ขึ้นไปเป็นแนวหน้าของระดับหมอลำ คลิปนี้คุณย่าก็ขอแสดงความดีใจนำที่มีงานเข้ามาแบบล้นมือ ขอให้ปีหน้านี้ หลายๆ คนคาดว่าปีหน้านี้สิบ่มีมื้อว่างพุ้นเด้พี่น้อง ปีหน้าเตรียมตัวรับงานให้เต็มที่ เตรียมตัวเมื่อย เตรียมตัวดัง เตรียมตัวปัง มันเมื่อยแน่นอนล่ะพี่น้อง งานเยอะก็เมื่อย เมื่อย แต่เพิ่นเมื่อยด้วยความชื่นมื่น ทำงานเยอะมันเหนื่อยแหละ แต่ความดีใจมันจะหายไปกับความเหนื่อย มันสิหายไปกับความภาคภูมิใจ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ